ข่าวดีแชร์ได้ ครอบครัวประภัยอินทรสมบัติขออาสาตัดผมให้ผู้ป่วยติดเตียง หากต้องนอนโรงพยาบาลหรือนอนบนเตียงเป็นเวลานานๆ ลองคิดว่าเพียงแค่1สัปดาห์ที่ไม่สามารถอาบน้ำได้เช็ดตัว จะสระผมก็ยังไม่ได้ แค่คิดก็รู้แล้วว่าผู้ป่วยจะต้องรู้สึกไม่สบายหัว ไม่สบายตัวขนาดไหน แล้วถ้ายิ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลนานๆ จะดูแลตัวเองก็ลำบาก ความท้อแท้เบื่อหน่ายก็ย่อมเกิดขึ้นได้ หากแต่ยังมีครอบครัวประภัยอินทรสมบัติที่ขออาสาสร้างกำลังใจ และช่วยให้ผู้ป่วยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยการใช้เวลาว่างจากการเปิดร้านเสริมสวย อาสาตัดแต่งทรงผมให้กับผู้ป่วยติดเตียง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนั้น ครอบครัวนางประภัยก็ไม่ได้เกี่ยงว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน เมื่อพบผู้ป่วยติดเตียงต้องการให้ช่วยตัดผม ก็จะแจ้งมายังครอบครัวนางประภัย และร่วมกันลงพื้นที่ให้บริการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องการความช่วยเหลือ ที่สำคัญ งานอาสานี้เขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะแบ่งปันหาเวลาว่าง สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ นอกจากความสุขที่ได้ทำเช่นนี้เอง